ให้หลาบจำไปจนวันตาย ลุงสี่คนร่วมด้วย ซ้ำแม่นว่า และเนื้อแก้ม
พ่ออาจารย์จะส่ง
ปา ลาแคมลาปาลานับว่าเป็นบุญตาพ่อแม่นว่า จะแกล้งได้ชื่นชมเดือนแพง น้องหน่อย โซหญิงได้ในใต้แหล่งลางามเลิศฟ้าบ่มีภัยเปรียบใครบ่เทียบเจ้าดารณี งามจับอีบ่มีภัยได้ชมเพราะบุญผสม สิผสม สม นาง ซ้ำ แม่นว่า
เด็กตกใจ
ละเนื้อแก้ม องค์ตรงแก้มเจ้า องค์ตรงนวลน้องสององค์สงามละเนื้อนวล โซหญิงได้ในใต้แหล่งลา งามเลิศฟ้าบ่มีภัยเปรียบ ใครบ่เทียบเจ้าดารณี งามจับอีบ่มีภัยได้ชมพระบุญผสมสิผสมสมนาง เอิงเอิง เอิง เอิงนวลเอ่ย
คนเลือดพ่อมันแหละ
วิ่งยองยองจะไปโคราชเดินองอาจจะไปหัวลำโพง ขึ้นรถไฟ จะไปสำโรง รถมันโค้งคอยงงเหลือทนมาเมืองบนก็เห็นคนขี่ช้างมาเมืองกลางก็มีแต่ช้างขี่คนมองรถหน้าวิ่งมาสับสน เกิดเป็นคนบางกอกสวยดีเอ้ยนวลเอ้ ไปก่อนเลยหลาน เดี๋ยวลุงทั้งสี่จะตามไปประกบติด
เอ้ยนวลเอ้ย มีหนึ่งก็ต้องมีสองเอาสองบวกสองนี่ก็ต้องเป็นสี่ มีชามแล้วก็มีถ้วย เมื่อมีอาหมวยก็ต้องมีอาตี
ๆเออ
ของดีๆนี่ก็ไม่ค่อยจะได้ แต่เวลาจะได้นี่ก็ไม่ใช่ของดี เม็ดในถ้วยเรียกเม็ดไฮโล
เออ
เม็ดแตงโมเรียกเม็ดกล้วยตี
อ่า
แม่ปณีขายหอม แม่ปณีขายหอมส่วนแม่ประนอมขาย
เออ อ่า ขายอะไร
ขายบะหมี่เกี๊ยวป๊อกป๊อก
เออ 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 เอยนวลเอย
เอ้ยนวลเอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีถึงน้องและพี่ที่มีน้ำใจ มาชมศรรามคืนนี้ให้เป็นเศรษฐีเมืองไทย ขอเสียงหน่อยแม่ตัวเล็กแฟนคลับมนเสกนั่งอยู่ตรงไหน สุดยอด
เออ
ขอเสียงหน่อยแม่แก้มขาวแฟนคลับน้องเต๋าละอยู่ตรงไหน โอ้ เสียงลอยเข้ามาเต็มๆแฟนคลับ บี เอ็ม นะมีบ้างไหม สุดยอดสุดยอด มันมีวิญญาณไหม
โบกมือทักทายเด้อ
ขอเสียงดังๆเร็วๆแฟนคลับน้องเบลมาใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพียงครับ เฮ้ย
มนเสกมนเสกพ่อมนเสกพระเอกหลานอาฉันมีปัญหาที่จะมาทาย มีนมอยู่สองกระป๋องฉันโยนลงคลองแกว่าจมไหมกระป๋องหนึ่งจมกระป๋องหนึ่งลอยขอถามแกหน่อยว่าเพราะอะไร
เขาเรียกรับรางวัล
ตำรวจอยู่ไหน
รับรางวัล
ขอโทษให้รางวัล
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
มา เอานี่ออกมา อ่ะให้เรานี่คืนไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใครอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
มีนมสองกระป๋องเบลโยนลงคลองแกว่าจมไหมกระป๋องหนึ่งจมอีกกระป๋องหนึ่งลอยขอถามออสหน่อยว่าเพราะอะไร
ไอ้ที่กระป๋องที่มันจมเนี่ยเพราะว่ามันมีนมอยู่ข้างในนั้นใช่ไหมล่ะมันเลยจมไอ้ที่กระป๋องมันลอยเนี่ยเป็นเพราะว่ามันไม่มีนมมันก็เลยลอย
อ๋อ แง่
เออ
เออเรื่องเล็กๆง่าย
ไม่ใช่ กระป๋องที่จมมันนมตาหมีไอ้ที่ลอยนี้นะมันตาเรือใบ ใช่ไหม บี เอ็ม ใช่ไหม เป็นไง หลานกู เออ โอ้โหแม่งกระเด้าซะลืมเลย
แม่งเรียนรู้การเล่ามาจากไหน
ขับรถมาด้วยความเร็วสูงมันคงจะยุ่งไปกันใหญ่เลนซ้ายมีหมาเลนขวามีเด็กถามหน่อยมนเสกแกจะเหยียบอะไร
เออเยี่ยมอะไร อ้าวอ้าวตักติ๊กตักติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊ก อ้าวอ้าว อ้าวสู้
เรียบร้อยแล้ว
ทำไมอ่ะ เหนื่อยแล้ว
อ่าอ่าเพราะอะไร
ๆอ้าว เลนซ้ายมีหมาเลนขวามีเด็ก
เออเหยียบอะไร
นะ
เหยียบอะไร
เอ้ากูก็ต้องเหยียบหมาสิ
ที่เหยียบหมา
เออเหยียบเด็กเด็กก็ตายดิ
คิดยังไง
กูเหยียบหมา
เลือกเหยียบหมาไม่เหยียบเด็กแล้วมึงจะมีเบรกไว้ทำเชี่ยอะไร
เฮ้ย
ใช่ไหม บี เอ็ม ใช่ไหม
แม่งทวงด้วย